วันนี้พามามูวัดดัง ถ้าใครได้ดูหนัง Netflix เรื่องสาธุก็จะรู้จักวัดนี้ วัดภุมราม นี่นะ location คุ้นๆไหมล่ะ เรามาวัดภุมรามกันวันนี้ มามู นี่ป้ายยังอยู่เลย วันนี้โยมแต่งไปไหนไม่รู้นะ ไม่มีใครมาขายธูปเทียนเลย วันนี้เงียบเหงาหน่อย คนน้อย คนแทบไม่มี อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพึ่ง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นฉากทิ้งไว้กลางทางที่พระดลบอกรักน้องเดีย ที่นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ทรงเรือสำเภาเป็นโบสถ์เก่านะ ของวัดนี้ วัดนี้มีจริงๆนะ ช่วงนี้พวกโยมเดียไม่อยู่กัน วัดก็เลยเงียบเหงา ร้านค้าเงียบเหงา ไม่มีเลย เดี๋ยวพาไปดูบนกุฏิหลวงพ่อ นี่ก็เป็นบนกุฏิหลวงพ่อนะ ไม่รู้พระดลหรือพระเอกชัยจะอยู่ไหม เจ้าอาวาสอยู่เปล่าก็ไม่รู้นะ พาขึ้นมา ถ้าใครได้ดูหนังก็จะจำฉากพวกนี้ได้ เจ้าอาวาสก็ไม่อยู่ เดี๋ยวพาไปดูวัตถุมงคลหลวงพ่อพึ่งมีไหม ยังดีนะที่ได้กลับมา ไม่รู้ทันพระดลเสกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นศาลาที่พระดลต้องการในหนังนะ แต่ความจริงวัดนี้มีจริงๆนะ แต่ไม่ใช่ชื่อวัดภุมรามนะ นอกจากนั้นก็จะมีพระพุทธรูปอายุพันกว่าปีด้วยนะ มามูกันแล้วกัน